ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อนี้ ข้อนี้เป็นเรื่องของการ เป็นจำนวนจริงแล้วนะคะ ก็คือเป็น จำนวนตรรกยะนะคะ ที่มาบวกกัน จะเห็นว่าสัญลักษณ์แบบนี้มันคือทศนิยมซ้ำนะทุกคน อันนี้ซ้ำ87 อันนี้ซ้ำ2นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูพามาทำก่อน วิธีการทำในวงเล็บก่อน นะคะทำในวงเล็บก่อนเลย 0.87 เนี่ย ซ้ำ87 อย่างเงี้ยค่ะ หารด้วย 3.2 2 ซ้ำแบบเนี้ย ทำตรงนี้ก่อน นะคะ จะเห็นว่า วิธีการเขียนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าข้างหน้าจุดมันเป็นเลข0นะคะ ดังนั้นมันไม่มีจำนวนแล้ว มันมีแต่เศษกับส่วนละ ก็คือ 87 อย่างนี้ หารด้วยวิธีการก็คือว่าตัวซ้ำเนี่ยแทนเลข 9 อันนี้คือสูตรลัดนะทุกคน ดังนั้นมันมีตัวซ้ำ2ตัวก็คือ 9 2 ตัวจบ <laughs> ง่ายมากทุกคน ต่อไปหารด้วย ทีนี้สังเกตในกรณีนี้หน้าจุดทศนิยมมีเลข 3 ดังนั้นเขียน 3 ไว้ก่อนจำนวน 3 เขียนไว้ก่อน 5นี่จำนวนมันจะเป็นจำนวนคละนะคะ ทีนี้อ่ะตัวเศษก็คือหลังจุดทศนิยมก็คือเลข 2 เห็นไหม อันนี้เหมือนกันหลังจุดทศนิยมก็คือ 8 7 เห็นไหมเป็นตัวเศษ ทีนี้ตัวส่วนก็คือตัวที่ซ้ำนะคะ มันซ้ำแค่ 2 ตัวเดียวนะคะ ดังนั้นมีเลข 9 แค่ตัวเดียวจบเลยทุกคน ง่ายไหม <laughs> ง่ายไหมทุกคน ทีนี้อ่ะเราทำต่อ ก็ 87 ส่วน 99 หาร จำนวนคะเราต้องแปลงให้เป็นเศษส่วนก่อนนะคะ ก็คือวิธีการก็คือนี่ เอาตัวส่วนไปคูณกับตัวนี้เลย แล้วก็บวกกับเศษ 9 คูณ 3 เป็น 27 27 บวกกับอี 2 ก็คือ 29 นี่ แล้วก็หาร 9 แบบนี้ ทีนี้นะคะ วิธีการหารเศษส่วนค่ะทุกคน เราก็ทำต่อครูขอเลื่อนมาอีกนะ เศษเหมือนเดิมก็คือ 87 ส่วน 99 เหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษก็คือ 9 ส่วน 29 ใช่ไหมแล้วก็เขียนเลย นี่กลับแบบนี้ ทีนี้เราก็เอามาตัดทอนกันจะเห็นว่า 9 ตัดทอนได้ 9 1 เป็น 9 9 1 เป็น 9 9 1 เป็น 9 ต่อไปนี้ก็ตัดทอนได้นะ นี่ ลองคูณ 3 ดูไหม เพราะมาลงท้ายด้วย 7 29 คูณ 3 เดี๋ยวครูขอทดหน่อย นี่ 3 คูณ 9 เป็น 27 เขียน 7 ทด 2 3 คูณ 2 เป็น 6 7 8 87 ได้เลยนะคะ ดังนั้นตัดได้ 29 คูณ 1 เป็น 29 29 คูณ 3 เป็น 87 แบบนี้ ทันไหมทีนี้พอตัดเสร็จแล้วก็เหลือ3คูณ1นะคะก็ได้เป็น3ส่วนด้วยข้างล่างก็คือ11คูณ1นะคะก็เป็น11ดังนั้นนะคะตัวนี้ ในวงเล็บเมื่อกี้เราหาได้เป็น3ส่วน11ทุกคน ลบ3ส่วน11นะคะลบตัวนี้ที่ไม่ได้อยู่ในวงเล็บดังนั้นลบกัน เท่ากันเลย <laughs> ดังนั้นลบกันเหลือ0นะคะก็ตอบข้อที่1ไปเลยใสๆนะคะ ข้อนี้ทำตั้งนานนะคะทุกคนคำตอบคือ1นะคะ โอเคเนาะสำหรับข้อที่6นะคะ เหนื่อยกันหรือยังทุกคน <laughs> ยังเหลืออีก4ข้อนะคะสำหรับคลิปนี้อ่ะไปต่อเลยนะคะคือข้อที่7นั่นเอง นี่ ข้อนี้คุ้นๆไหมข้อนี้น่าจะเป็นเรื่องสัญญากรวิทยาศาสตร์ นะคะ <laughs> เป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์เรียนตอนม.1 ม.1 ก็ได้เรียนม.2 ก็ได้เรียนนะคะ อ่ะวิธีการนะคะวิธีการคือยังไง ถ้าเราเจอแบบนี้เนาะ ถ้ามันเป็นคูณแบบนี้เราพยายามจับจำนวนคูณกัน เลขยกกำลังคูณกัน อย่างเงี้ย เดี๋ยวครูไฮไลท์ไว้ให้ นี่จำนวนคูณกันแบบนี้ แล้วก็ เลขยกกำลังคูณกัน นี่ ก็จะได้เป็น 8.8 นะคะคูณกับ 440 แบบนี้เลย แล้วก็ เอาเลขยกกำลังคูณกันแบบนี้10กำลัง5คูณกับ10กำลังลบ10นี่ เราก็คูณกันปกตินะคะถ้าสมมุติว่า2ตัวนี้คูณกันนะคะเราจะได้ทั้งหมดเป็น 3,872 ถ้าเราลองตั้งคูณกันนะนี่คูณตรงนี้คูณทศนิยมคูณเลขยกกำลังนะคะถ้าวิธีการคูณเลขยกกำลังเนี่ย ถ้าสมมุติว่าฐานมันเหมือนกันแล้วทุกคนแล้วมันคูณกันอยู่อะ ให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็คือ5บวกกับลบ10แบบนี้ ดังนั้นก็ได้เป็น 3,872 คูณ 10 ยกกำลัง 5 บวกกับลบ10 ก็ได้ลบ5แต่ว่าทุกคน <laughs> คำตอบเนี่ยเขาให้เขียนให้อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์ดังนั้นใช้วิธีการเลื่อนจุดจะง่าย หรือว่าเราแบ่งเลยก็ได้นี่อันนี้ จะเห็นว่าคำตอบตัวเลขข้างหน้าก็คือ 3.872 ถ้าเราเอา 3,872 มาเขียนใหม่ก็คือ 3.872 คูณนะคะวิธีการง่ายๆเลยทุกคนถ้าเราแบ่งจุดตรงนี้ นะคะนี่ถ้าเราแบ่งจุดตรงนี้ มันก็คือคูณ10ยกกำลัง3ดูเลยว่าตัวที่แบ่งหลังจุดตรงนี้มันมีกี่ตัวมันมี3ตำแหน่งใช่ไหมแล้วก็คูณ10กำลัง3เลย จบเลยนะคะ <laughs> หรือ ถ้าทุกคนแบบสับสนครูทำไมมันถึงเป็น10กำลัง3ดูงี้ก็ได้ 3.872 เนี่ยถ้าเราแบ่งมันเนี่ย มันก็คือ 3.872 คูณกับ 1,000 นั่นเอง ซึ่ง 1,000 เนี่ยมันก็คือ10กำลัง3นั่นแหละทุกคนนี่ และอย่าลืมคูณ10กำลังลบ5ไปด้วย ทีนี้ก็ได้คำตอบแล้วก็ได้เป็น 3.872 นะคะคูณ10ยกกำลังเท่าไหร่เอ่ย ฐานเหมือนกันแล้ว นำเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยค่ะ3บวกกับลบ5นะคะก็ได้เป็นลบ2ซึ่งตรงกับข้อที่เท่าไหร่เอ่ยข้อที่4นั่นเองเรียบร้อย <laughs> ข้อที่7ผ่านไปนะคะ เป็นไงบ้าง <laughs> ก็ใช้ความรู้หลายเรื่องนะอันนี้ก็อยากให้นักเรียนไปฝึกเรื่องของการคูณทศนิยมด้วยนะคะ แล้วก็การคูณเลขยกกำลังเพิ่มเติมนะคะออกแน่นอนนะคะสำหรับข้อสอบ เข้าม.4 เนาะ ต่อไปนะคะไปดูข้อที่8ได้เลยค่ะ ข้อที่8เป็นเรื่องของเลขยกกำลังมาแบบยาวๆเลยทุกคนเราต้องใช้วิธีการ แยกตัวประกอบด้วยนะนี่อย่างเช่น18ตัวนี้ค่ะ นี่18เนี่ยเดี๋ยวครูพาทำเนาะก็คือ2คูณ9แล้วเราก็แยกมาก็คือ2 9เนี่ยมันแยกได้อีกก็คือ3คูณ3ทีเนี้ยถ้าเราเขียนเป็นเลขยกกำลังอ่ะ18มันคือ2คูณ3กำลัง2นี่ อย่างนี้เลย <laughs> ต่อไปนะคะไปดู12อย่าง12เนี่ยมันก็คือ2คูณ6เนาะ ใช่ไหมซึ่ง6เราแยกเป็นได้อีกก็คือ6ก็คือ2คูณ3เราเขียนเป็นเลขยกกำลังใหม่อ่ะ2ซ้ำกัน2ตัวนะคะคือ2กำลัง2คูณ3นี่จบ นี่ต่อไป15นะคะ15นะคะก็คือ3คูณ5แยกไปต่อไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวครูไฮไลท์ไว้ให้ก่อนนะคะนี่คือ18คือ12 15แยกไปต่อไม่ได้แล้วต่อไป125 125เนี่ยมันก็คือ5คูณกัน3ตัว ซึ่งเท่ากับ5กำลัง3นะทุกคนอันนี้ นี่ เนี่ยเราก็ทำไปแบบนี้นะคะทีนี้เราก็ทำตัวข้างล่างด้วยทุกคนอันนี้243นี่243ถ้าเราลองหาร ถ้าแบบมันยาวแบบนี้ทุกคนอาจจะทดก่อน2 4 3ลงท้ายด้วย3เนาะครัวแม่3กับ3 8 24 3 1เป็น3ต่อไป81เนี่ยก็คือ9คูณ9อ่ะเขียนก่อน <laughs> ก็คือ3คูณ9คูณ9ซึ่งทุกคน9เนี่ยมันก็คือ9เนี่ยมันก็คือ3คูณ3เนาะถ้าเรามาแยกอีก เนี่ย9ตัวนี้แรกก็คือ3คูณ3 9ตัวที่2ก็คือ3คูณ3ดังนั้น243เนี่ยถ้าเราเขียนใหม่เนี่ยมันก็จะได้เป็น3ยกกำลังอะไรเอ่ย3ซ้ำกัน5ตัวก็คือ3กำลัง5แบบนี้ นี่ <laughs> นี่ประมาณนี้เลยทุกคนต่อไป100เดี๋ยวคุณครูขอลบ ขอเคลื่อนไปนะตัวที่ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะไม่มีพื้นที่แล้ว18 12 15แล้วก็125นะคะแล้วก็243เนาะ นี่ที่เราได้ใช้ นี่ ต่อไป100 100เนี่ยก็คือ10คูณ10เนาะซึ่ง10เนี่ยก็คือ2คูณ5 10ตัวที่1ต่อไป10ตัวที่2ก็คือ2คูณ5อันนี้คือ100ต่อไป100ถ้าเขียนเป็นเลขยกกำลังดูซิมี2ซ้ำกัน2ตัวนะคะก็2กำลัง2 5ซ้ำกัน2ตัวก็5กำลัง2แบบนี้ค่ะเรียบร้อย ชึบ ตัวที่เหลือก็ครูขอลบนะคะ นี่ ต่อไป32นะคะก็คือถ้าเราลองทำก็คือมันคือ5กำลังไอ้2กำลัง5นะทุกคนถ้าเราลองไปแยกตัวประกอบนะคะ อ่ะ เรียบร้อยทีนี้เราก็เอาข้อมูลทั้งหมดเลยเนี่ยทุกคนที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ มาใส่นะคะ ซึ่ง18ก่อนเลย18ก็คือ2คูณ3ยาวอยู่นะ ข้อนี้2คูณ3กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง3นี่คือก้อนแรก ผ่านไป ต่อไปก้อนที่2คูณต่อไป12ยกกำลัง7 12ก่อน12ก็คือ2กำลัง2คูณ3ทั้งหมดยกกำลัง7แบบนี้ต่อไป15นะคะ15ยกกำลัง2 15ของเราคือ3คูณ5ทั้งหมดยกกำลัง2ต่อไป125ยกกำลัง3 125ของเราเนี่ยก็คือ5กำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง3เนี่ยอย่าลืม ทีนี้ข้างล่างนะคะ243เราทำไว้แล้วก็คือ3กำลัง5ต่อไป100 100กำลัง5นะคะ100กำลัง100เนี่ยก็คือตัวนี้ ก็คือ2กำลัง2คูณกับ5กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง5แบบนี้ ต่อไป32ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ2กำลัง5เนี่ยทุกคน <laughs> ยาวมากค่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่าคือหลักการของเลขยกกำลังเนี่ย ฝั่งนี้คุณครูขอลบนะมันมีอยู่ว่าถ้าฐานมันเหมือนกันน่ะ เนี่ยถ้าฐานมันเหมือนกันแล้วคูณกันแบบนี้ฐานเป็น a เหมือนกันอะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเหมือนกันแต่กำลังหารกันนะคะก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน ทีนี้เราจะมาเช็คก่อนถ้ามันซ้อนกันก็กระจายเลขชี้กำลังไปได้ นะคะโอเคทีนี้เรามากระจายก่อนนะคะอย่างเช่นอันนี้เรากระจายกำลัง3เข้าไป เนี่ยค่ะ ก็เป็น2กำลัง3คูณกับ3กำลังอะไรเอ่ยกระจายกำลัง3มาคูณกับ2เลยก็เป็น2 3กำลัง6 ต่อไปคูณก้อนถัดไปกระจายกำลัง7มาเลยค่ะ ก็เป็น2กำลัง7ไปชนกับ2ตัวนี้ก็2กำลัง14อันนี้ก็คูณกับ3กำลัง7นี่กระจายมาเลย อันนี้ก็กระจายค่ะเป็น3กำลัง2คูณกับ5กำลัง2ต่อไปอันนี้ก็กระจายเข้ามานะคะซ้อนกันเลยก็เป็น5กำลัง9นี่ ส่วนข้างล่างฟึบ แล้วเรามาเช็คดูส่วนกันบ้างเนาะอันนี้นะคะซ้อนกันก็เป็น3กำลัง15เลยทุกคนนี่แบบนี้นะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะ คูณตัวนี้กระจายเข้าไปกันนะคะก็เป็น2กำลัง10นะคะคูณกับ5กำลัง10นะคะและสุดท้ายนะคะตรงนี้ก็คือ2กำลัง5นะคะแล้วก็เขียนไว้ทีนี้จะสังเกตว่านะคะฐานของเรามีแค่3ตัวคือฐาน2ฐาน2นี่คุณครูให้เป็นเดี๋ยวใส่สีไปให้ มีฐาน2นี่ฐาน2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 นะคะ <laughs> มีแค่นี้ทุกคนแล้วก็มีฐาน3ใช่ไหมฐาน3นี่ แล้วสุดท้ายก็คือฐาน5ค่ะ นี่ เนี่ยแล้วก็มาวิธีการเนี่ยก็คือเช็คตัวที่มันฐานเหมือนกันนั่นแหละนะคะเดี๋ยวเราเช็คฐาน2ก่อนเขียนฐาน2ไว้ก่อนนะทีนี้ดูก่อนนี่วิธีการถ้ามันคูณกันนะคะมันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันแบบนี้ นะคะก็คือ3บวกกับ14ก็คือ17ทีเนี้ยมันหารด้วยแปลว่า นะคะฐานเหมือนกันแล้วมันต้องลบ แต่ตัวข้างล่างเนี่ยมันคูณกันอยู่ใช่ไหมแล้วก็ ก็10กับ5นะคะรวมกันก็ได้เป็น15ดังนั้นอันนี้ก็คือลบ15ทันไหมทุกคน <laughs> ถ้าเราทำช้าๆนะคะอันนี้มันก็คือ มันจะแยกเป็นแบบนี้นึงครูขอทดให้เห็นชัดเจนนะ เนี่ย ก็คือ2กำลัง3คูณกับ2กำลัง14ส่วนข้างล่างคือ2กำลัง10คูณกับ2กำลัง5แบบเนี้ยซึ่งด้านบนคูณกันได้2กำลัง17ส่วนข้างล่างก็คือ2กำลัง15แล้วก็พอมันฐานเท่ากันแล้วมันหารกันอยู่ก็เลขชี้กำลังมาลบกันเลยก็ได้เป็น2อย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่ครูทำลัดเลยทุกคนก็คือเอาตัวด้านบนมารวมกันนะคะได้17ตัวข้างแล้วก็ลบนะคะพอมันหารแล้วก็ลบเลยแล้วก็ลบกับตัวข้างล่างเนี่ย15จบเลยนะคะทีนี้ต่อไปดูฐานถัดไปคือฐาน3ค่ะ ฐาน3คือสีชมพูนะคะก็คือ6บวก7บวก2อันนี้รวมกันเป็น13 13บวก2ก็คือเป็น15 ส่วนข้างล่างมีแค่ตัวเดียวนะคะคือ3กำลัง15ก็หารก็คือลบ นะคะก็ลดด้วยเลขชี้กำลังมันจบ นะคะต่อไปฐาน5ค่ะฐาน5นะคะจะเห็นว่านี่ สีเขียวเมื่อกี้ลืมไฮไลท์นะคะมีอีกตัวหนึ่งนะคะจะเห็นว่าเลขชี้กำลังนี่2ตัวรวมกันเป็น11นะคะ แล้วก็ลบด้วยเลขชี้กำลังตัวนี้ก็คือ10แบบนี้ ดังนั้นอันนี้ได้2กำลัง2คูณกับ3กำลัง0คูณกับ5กำลัง1 2กำลัง2คือ4นะคะ3กำลัง0เนี่ยอะไรก็ตามที่ยกกำลัง0จะเป็น1นะทุกคน5กำลัง1ก็5ดังนั้นคูณกันได้20ค่ะ ยาวมาก <laughs> ดังนั้นข้อนี้ตรงกับช้อยข้อที่3นะคะก็ตอบได้เลยเนาะสำหรับข้อที่8ของเรานะคะ โอเคไหมทุกคน <laughs> ประมาณนี้นะคะนี่คือเป็นเรื่องของเลขยกกำลัง นะข้อนี้ก็ถือว่ายากนะคะสำหรับนักเรียน หลายๆคนนะคะแต่ว่ามันต้องอาศัยการฝึกฝนเยอะๆนะคะ โอเคต่อไปนะคะไปดูข้อที่9ทุกคน อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องเลขยกกำลัง แต่ว่า ข้อนี้จะง่ายกว่าข้อที่แล้วเพราะว่ามันเลขยกกำลังน้อย <laughs> นะคะอ่ะวิธีการ ขอไม่เขียนโจทย์ใหม่นะ มันจะมีฐาน A กับฐาน B นะคะ จะเห็นว่า อันแรกคือ a กำลัง 2b ไม่มีกำลังซ้อนนะคะส่วนตัวนี้นะคะมีวงเล็บเราต้องกระจายเข้าไปก่อนอย่างเงี้ย มันก็คือคูณกับลบ a ทั้งหมดกำลัง2คูณกับ b กำลัง2เขียนไว้เลยค่ะ ส่วนข้างล่างไม่มีวงเล็บนะคะก็จะเป็นลบ a กำลัง3คูณกับ b กำลัง3เราก็มาดำเนินการต่อนะคะจะเห็นว่า อันนี้ a กำลัง 2b ไว้เหมือนเดิมส่วนตัวนี้ทุกคน ลบ a ทั้งหมดกำลัง2เนี่ยมันก็คือ a กำลัง2นั่นแหละคือค่าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ากำลังมันเป็นคู่ทุกคนอย่างเช่นลบ a ทั้งหมดกำลัง2เนี่ยมันคือลบ a คูณลบ a ลบคูณลบเป็นบวกทุกคนมันจะเท่ากับ a กำลัง2ดังนั้นฐานจะเป็นลบหรือเป็นบวกยกกำลังคู่ค่ามันจะเป็นบวกเสมอ นะคะเราก็ใส่ y แล้วก็คูณกับ b กำลัง2นี่ ทั้งหมดหารด้วยนะคะอันนี้ลบ a กำลัง3ถ้าเราแยกเขียนมันจะเป็นลบ1อย่างเงี้ยค่ะทุกคนคูณกับ a กำลัง3คูณกับ b กำลัง3เลย คือพยายามทำให้มันฐานมันเป็น a กับ b <laughs> นะคะอย่าทำให้มันฐานเป็นลบ a นะคะ ทีนี้ดูที่ตัวเลขก่อน สัมประสิทธิ์อยู่ข้างหน้าถ้ามันไม่ได้ระบุมันคือเลข1เนาะ1หารลบ1เนี่ยก็คือติดลบแน่นอนก็คือลบ1นั่นแหละ ทีนี้มาดูฐาน a ฐาน a ครูให้เป็นสีส้ม เนี่ยตัวนี้มันคูณกัน ฐานเหมือนกันและคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันเลยค่ะ2บวก2เป็น4แบบเนี้ย ขอใส่บรรทัดอีกบรรทัดหนึ่งเลย ส่วนต่อไปเห็นไหม มันคูณกันแล้วแล้วมันหารกับ a กำลัง3ฐานเหมือนกันแต่หารกันก็เอาเลขชี้กำลังมาลบแบบนี้ ต่อไปนะคะเป็นฐาน b นี่ครูให้เป็นสีเขียวตอนนี้คูณกันก่อน b คูณกับ b กำลัง2ตัวนี้ถ้าเขาไม่ได้ระบุเลขชี้กำลังมันคือเลข1นะทุกคน1บวก2เนี่ยคือ3นี่ ส่วนตัวนี้มันหารเนาะก็เป็นลบ ลบด้วยเลขชี้กำลังของตัวนี้ก็คือลบ3ดังนั้นมันก็จะได้เป็นลบ a กำลัง1คูณกับ b กำลัง0ทุกคน กำลัง1เขาจะไม่นิยมเขียนนะคะก็จะได้เป็นลบ a ส่วน b กำลัง0อะไรก็ตามที่ยกกำลัง0มันจะเป็น1ดังนั้นลบ a คูณ1ก็ได้ลบ a นะคะข้อนี้ก็ตอบเลยค่ะนี่ตรงกับข้อที่2เรียบร้อยนะคะสำหรับข้อที่9นะคะโอเคไหมทุกคน <laughs> ใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะคะต่อไปเป็นข้อสุดท้ายคือข้อที่30เดี๋ยวให้ทุกคนลองทำก่อน ข้อที่30นะคะเป็นเรื่องของการบวกลบพหุนามทุกคน หลักการก็คือถ้าเราเจอแบบนี้ให้เราพิจารณาถ้ามันมีวงเล็บอะถอดวงเล็บออกก่อนนะคะอย่างเคสเนี้ยก้อนนี้เนาะหน้าวงเล็บถ้าไม่ได้ระบุมันคือบวกหนูถอดออกมาเลยค่ะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นหน้าวงเล็บมันเป็นลบไง ส่วนตัวนี้นะคะหน้าวงเล็บเป็นบวกเหมือนเดิม เราก็สามารถถอดออกมาได้เลยเครื่องหมายไม่ต้องเปลี่ยนแต่เสริมอีกนิดนึงถ้าหน้าวงเล็บมันเป็นลบอะ พอเรากระจายเข้าไปแล้วเครื่องหมายพวกนี้มันจะตรงกันข้ามหมดเลยแต่โชคดีหน่อยข้อนี้มันเป็นบวกนะคะดังนั้นเราถอดออกมาเลย นี่ ทีนี้วิธีการบวกลบเลขพหุนามเนี่ย ให้เราเช็คพจน์ที่คล้ายกันคำว่าพจน์ที่คล้ายกันก็คือว่ามันมีตัวแปรเหมือนกันและก็เลขชี้กำลังเหมือนกันยกตัวอย่างเช่น ก้อนนี้ นี่ไหม 2x กำลัง2เห็นไหมตัวแปรนี้ทุกคนเดาสิว่าถัดไปคืออะไร นี่นะคะพจน์ที่คล้ายกันแบบนี้ อันนี้คล้ายกันเพราะว่ามันมีพจน์ที่คล้ายกันคือ x กำลัง2แบบนี้ลูกดูที่ตัวแปร ต่อไปดู x กับ y อ่ะพจน์ไหน x กับ y 4xy คล้ายกับอะไรเอ่ย นี่ไงคล้ายกับลบ xy ส่วน y กำลัง2นะฮะนี่ก็คล้ายกับ y กำลัง2แบบนี้ ทีนี้เราก็บวกลบเลขกันธรรมดานะคะเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันมาบวกลบกัน จะเห็นว่าก้อนสีเขียวนะคะตัวข้างหน้ามาบวกกันเลยค่ะอันนี้2อันนี้เป็นถ้าไม่ได้ระบุตรงนี้มันคือ1 2บวก1เป็น3ก็ได้เป็น 3x กำลัง2 ต่อไปดูก้อนสีส้มค่ะ เอาข้างหน้ามันสัมประสิทธิ์นะคะ มาบวกลบกัน อันนี้คือ 4 ตัวนี้ไม่ได้ระบุมันคือเลข1นะคะ4ลบ1นะคะ ก็ได้เป็น 3 ก็บวก 3xy อย่างนี้ ต่อไปสุดท้ายตัวก้อนสีชมพู ไม่ได้ระบุมันคือ 1 1 ตัวเนี้ย1บวก1เป็น2นะคะ ก็รวมกันเป็น 2y กำลัง2จบแล้วทุกคนมันรวมกันต่อไปอีกไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่มีพจน์ที่คล้ายกันแล้ว ดังนั้นข้อนี้เราตอบเลยค่ะ นี่ ตรงกับช้อยข้อที่ 2จบแล้วนะคะ10 ข้อนะคะ โอเคเนาะทุกคนก็เรียบร้อยสำหรับข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 นะคะ วันนี้ก็ฝากให้ทุกคนได้กลับไปทบทวนฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ชินนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ คุณครูจะมาลงตอนถัดไปนะคะ ก็คือชุดที่ 5 นะคะ ก็วันนี้ก็ให้นักเรียนไปพักก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในชุดถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ